สวัสดี สวัสดี
วันนี้วันพระธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ธรรมะสวัสดีครับ ผมปราบปราบประดลสุวรรณบางครับ วิธีปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันของผม ซึ่งทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว ก็คือการรู้จักเป็นผู้ให้ รู้จักที่จะแบ่งปัน รู้จักที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่น มีความเมตตากรุณา แต่การให้นั้นต้องเป็นการให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้รับจากการให้นั้นก็คือความสุขทางใจ ซึ่งถือเป็นสุขสุดยอดแล้วครับ ในแต่ละวันที่เราทำความดี หนึ่งคน หนึ่งความดี หกสิบ ล้านคนก็ หกสิบ ล้านความดีนะครับ ทำความดีกันทุกวัน ร่วมมือกันทำความดีแล้วความสุขมันจะเกิดกับเราเองครับ วันนี้วันพระธรรมะสวัสดีนะครับ